Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of
ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง PJL นักล่าดาวนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับ ช่วยกดติดตามให้ถึง 1,000 ผู้ติดตามไวๆนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดไปตรงปุ่มกระดิ่งแล้วกดอันบนสุด เพื่อเวลาผมลงคลิป พี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Krixi ครับ mage ฝั่งตรงข้ามก็เป็นทูเลน ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ เคลียร์ creep ไปเราเลเวล4แล้วก็ไป gank ที่เลนล่างเลนบนครับ เลือกเอาว่าจะไปเล่นเลนไหนครับ ต้องดู map ด้วยนะครับ เล่น mage เราต้องดู minimap บ่อยๆครับ คอยเติมเพื่อนให้ทันเวลา ต้องไปก่อน mage ฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับ ถ้าไปช้ากว่าก็เรียบร้อยครับ แล้วจังหวะนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามจะมาเอา buff แดงแล้วนะครับ เข้ามาแบบนี้บอกเลยว่ารอดยากครับ stun ให้เพื่อนไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับ ตัวใหม่เรา first blood ไปครับ ก็มาเคลียร์ creep ที่เลนกลางครับ เรายังไม่เลเวล4ถ้าเลเวล4แล้วก็จะเล่นง่ายนิดนึงครับ Krixi ก็รู้กันอยู่ครับ ถ้ามี ulti บอกเลยว่าแรงจัด ก็เดินไปเติมที่เลนบนครับ รอดักแรดอยู่ตรงนี้ครับ รอตอนเลือดนิดนึง แล้วยังไงครับเหมือนเพื่อนเราจะลามแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ เข้าไปงัดทูเลนหนึ่งทีครับ ดักหน้าไปครับ แล้วเกือบตายเลยครับ อีกทีเดียวถ้ามี ulti เรียบร้อยครับช็อตเมื่อกี้นี้ กลับมาเคลียร์ creep ที่เลนกลางครับ แล้วเพื่อนเราดันสวยจัดแล้วมีหน้า flick แล้วแบบนี้ก็งัดไม่โดนครับ อีกทีเดียวเท่านั้นแล้วเรียบร้อยครับ skill หนึ่งไปครับ ได้ assist มาครับ เราก็เกือบเลเวล4แล้วครับ เดินไปรอเลยครับ เลเวล4แล้วแบบนี้ ดัก Murad ไปหนึ่งทีครับ นี่ขนาดยังไม่ ulti ก็เกือบตายนะครับ Murad ก็มาเก็บ mana นิดนึงครับ เลือดเต็มแต่ mana จะหมด แล้วที่เลนบนและอยู่ตรงนี้ครับ ยังไงเพื่อน แล้วกด ulti ไปครับ แล้วแลถ่ายออกไปแบบนี้ flicker ตามไปครับ เรียบร้อยครับ เก็บแรดมาได้1 kill เราก็ได้แต่ assist ครับต้นเกมยังไม่ได้ kill สัก kill เลยครับ เกมนี้ก็เหมือนเล่น support เลย กลับไปเคลียร์ creep ที่เลนเหมือนเดิมครับ ก็จะประมาณนี้ครับเล่น mage ขึ้นบนเล่นลงล่างก็เลือกเอาครับ แล้วแต่เราจะเล่น ต้องดูครับว่าดู minimap บ่อยๆนะครับ การเล่น mage ถ้าเลนไหนโดนเราก็ไปเลนนั้นครับ แล้วก็ส่วนมากจะไปย้ำเลน off นะครับ ถ้าเกิด off ตัวบางๆ บอกเลยว่าเล่น Krixi ยังไงครับจังหวะนี้งัดไปหนึ่งทีครับโมแต่พูดแล้วเกือบตายครับ แต่ต้องถอยออกมาก่อนนิดนึงโหแล้วเพื่อนเราไปลุมแทงแบบนี้ก็รอดยากสิครับ แล้ว skill หนึ่งตามไปเรียบร้อยครับ เก็บแรงไม่ได้หนึ่งตัวเราก็ยังไม่ได้ kill ครับจังหวะนี้ แล้วเพื่อนเราก็ยิงฟรีครับ เรียบร้อยครับ ต้องถอยก่อนครับเราไม่มี skill เล่นแล้วหมดจัดเลยครับจังหวะนี้ต้อง warp กลับไปเอาเลือดก่อน แล้วจังหวะนี้ก็เพื่อนเราตี Dark อยู่ครับมาเติมเพื่อน แกก็เดินโซนให้ครับมี Murad อยู่ตรงนั้นไม่รู้ Murad จะเข้ามาลาดหรือเปล่าครับแต่เข้ามาไม่ทันครับเกือบได้ครับแล้วจังหวะนี้แก๊กดูสวยครับงัดไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับเก็บแรดไปได้ ก็ไปเคลียร์ creep ต่อเลยครับ ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ kill ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับได้แต่ assist ล้วนๆแล้วจังหวะนี้มีมีหน้าเดินเข้ามาครับแล้วแก๊กดึงสวยครับงัดไปหนึ่งทีให้เพื่อนครับแล้วฟอร์เรนลามยาวครับจังหวะนี้ แล้วฟอร์เรนเราเกือบตายครับ ฟาร์มเรามาแบบนี้ยังไง skill หนึ่งไปครับแล้วโอ้โห เกือบตายนะครับมีหน้า flick ออกไปได้ทัน แล้วแก๊กเราดึงสวยแบบนี้ก็รอดยากครับมีหน้าว่าอุตส่าห์ flick ออกไปแล้ว ยังจะดึงกลับมาอีกนะครับ แก๊กตัวนี้ไม่ธรรมดาครับมีของแน่นอน แล้วมี ulti แล้วด้วยครับแบบนี้ พร้อมที่จะเล่นกับแรดครับถ้าแรดเข้ามาส่งๆก็ตายได้ครับ ตีป้อมไปครับ แล้วแก๊กเรายืนโซนสวยครับแก๊กตัวนี้เล่นดีจริงครับ ดึงก็แม่นโซนก็เป็นครับ จะเอาอะไรอีก แล้ว Murad เข้ามาแบบนี้แล้วแก๊กเราดูสวยจัดครับแล้วเรียบร้อยครับเก็บแรดไปได้หนึ่งตัวแล้วเหลือ Murad ตัวเดียวครับยังไงเพื่อนโอ้โห แล้วโดนดึงครับจังหวะนี้ก็ต้อง flicker ออกมาครับ แล้ว flicker ออกมาทางนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ไม่รู้จะมีใครมาเติมหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้งานไปหนึ่งทีโดนมีหน้าไปครับแล้ว Murad เกือบตายแล้วเพื่อนเราก็ตายไปครับ โอ้โหฟอร์เรน เคลียร์ creep ครับแล้ว mana หมดจังหวะนี้ต้องกลับไปรีก่อนครับเราเคลียร์ creep wave นี้ก่อนแล้วกลับไปรีครับ แล้วเสี่ยวโดนมีหน้าดึงใจครับช็อตนี้ถ้าโดนดึงก็อาจจะตายได้ถ้ามีตัวมาซ้อน เรารอเคลียร์ creep ครับก่อนจะกลับบ้านงัดไปหนึ่งทีครับตอดเลือดไปด้วยในตัวครับแล้วเพื่อนเราเข้ามาเติมแบบนี้ครับเกือบได้ ถ้าเป็นตัวบางบอกเลยว่าแหลมแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ กลับไปเติมเลือดก่อนดีกว่าครับ จังหวะนี้เหมือนเพื่อนเราจะเอา Dark ครับเราแก๊กเปิดแล้วแบบนี้ต้องช่วยเพื่อนตีนิดนึงครับ ต้องรวมตัวตี Dark ครับช่วยกันตีแป๊บเดียวก็ตายครับ ได้ Dark Slayer แล้วด้วยครับแบบนี้ mage อยู่ที่เลนกลางเลือดเหลือแค่นี้เราชุดเดียวตายนะครับถ้างั้นโดนแล้วแก๊กเก็บ Murad มาได้สวยจัดครับ ทำเป็นเล่นไปแก๊กเก็บ Murad ได้ไม่ธรรมดานะครับ ก็เคลียร์ creep ไปครับ รอจังหวะเล่นดีๆครับ เกมนี้ตัวฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะแพ้ทางทีมเรานะครับมีตัวบางๆเยอะเราเป็น Krixi ด้วยแบบนี้งัดให้เพื่อนหนึ่งทีครับแล้ว flicker ตามไปเก็บแรดมาได้ ก็เพิ่งจะได้2 kill ครับส่วนมากจะได้ assist แล้ว mage เขาอยู่ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับโดนเพื่อนเราปิดได้ ก็มาตี Dark Slayer ต่อเลยครับเกมนี้เกิดจัด เกมนำเราก็ต้องเก็บ object ครับเป็นธรรมดา พยายามย้ายฝั่งข้ามได้ object นะครับเดี๋ยวเกมจะพลิกได้ครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราโดนดึงครับงานที่เพื่อนเป็นหนึ่งทีแล้วไม่โดนใครไม่เป็นไรครับป้อมก็แตกไป จังหวะนี้ก็เคลียร์ creep ต่อเลย แล้วน่าจะได้ป้อมกลางคืนครับเรามี ulti แบบนี้ก็เล่นได้นะเพื่อน ตีป้อมไปครับแล้วได้ป้อมด้วยแบบนี้งัดไปหนึ่งทีครับโอ้โหแล้วแก๊กดูสวยจัดแล้วต้องถอยออกมาครับ ปล่อยเพื่อนเล่นต่อครับเข้าไปเดี๋ยวตายนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องคอยโซนให้เพื่อนนิดนึงครับก่อนกลับ แต่ก็เสี่ยวโดนแรดมาเหมือนกันครับ skill สองมาทีเดียวเราตายครับด้วยแค่นี้ กลับบ้านก่อนดีกว่าครับเพื่อความชัวร์ แต่จังหวะก็มาตัด buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามครับ ใหญ่ฝั่งตรงข้ามได้เกินครับ buff ฟ้าก็ไม่ให้ พยายามย้ายฝั่งตรงข้ามได้เคลียร์ creep ได้ฟาร์มป่าครับเอาให้หมด แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราก็สวยครับฟอร์เรนเก็บ carry ไม่ได้แล้วก็ตายไปครับแล้วจังหวะนี้เข้าไปงัด Murad หนึ่งทีครับได้ Murad ออกมาแล้วก็ flicker หนีออกมาครับการมีนาดึง เคลียร์ creep กันต่อครับไม่ต้องรีบ เล่นเรื่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวก็ชนะครับ ส่วนมากที่แพ้ก็เพราะว่าหัวร้อนนี่นะครับ หัวร้อนก็พารูปเกมเสียหมด แล้วต้องเอาป้อมสักป้อมแล้วเพื่อน creep เข้า3เลนแบบนี้ แล้วฝั่งตรงข้ามแป้งกันกันดีจัดครับแล้วแก๊กดึงไม่โดนแบบนี้เข้าไปงานให้เพื่อนหนึ่งทีแล้วไม่โดนไข่ครับ แล้วเพื่อนเราตีป้อมแบบนี้หูลึกเกินเพื่อน หูแล้วเพื่อนเราเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ แล้วก็เรียบร้อยครับได้มีหน้ามา แล้วก็ได้ป้อมด้วยครับแบบนี้ได้2ป้อมเหลือป้อมล่างป้อมเดียวครับต้องเอาป้อมล่างก่อนเพื่อน ไม่งั้นไม่ชัวร์ครับ เดี๋ยวนี้ถึงจะแตก3ทางแล้วก็ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ครับ3ทางก็แพ้ได้ แล้วงัดไป1ทีครับจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับทูเลน เข้ามาทรงๆครับ damage Krixi ประมาทไม่ได้ครับ แล้วฝั่งตรงข้ามตาย5ตัวแบบนี้ก็น่าจะจบบ้านได้หรือเปล่าเพื่อน ต้องจบแล้วครับจังหวะนี้ รีบไปช่วยเพื่อนตีป้อมครับมีฟอร์เรนตีอยู่ตัวเดียว แล้วฝั่งตรงข้ามเกิดก่อนครับโอ้โหเสียดายจัดครับไม่มีตัวตีป้อม แล้วฟอร์เรนก็ไม่ใช่ตัวตีป้อมนะครับถ้าเป็นกิลกอดก็น่าจะจบบ้านได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับกลับไปรีเลือดก่อน เกิดมาก็ต้องรีบตี dark ครับ dark ตัวนี้สำคัญมากแล้วเรียบร้อยครับได้ dark แล้วด้วย ก็น่าจะจบบ้านได้ครับได้ dark แล้ว creep มาแบบนี้ด้วยครับ อย่าพลาดอย่างเดียวพอแล้วทีมเรามีฟอร์เรนด้วยครับ late game และเพื่อนเราดูดสวยจัดครับโอ้โหเกมนี้ต้องขอชมแก๊กเลยนะครับเล่นดีจัด แล้วเราเข้าไม่ได้ครับ เสี่ยวโดนโอ้โหเรางัดไปหนึ่งทีครับ แล้วเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเกมนี้ฟาร์มเราไม่ได้มาช่วยนะครับ แล้วฟาร์มเราเข้าไปตัวเดียวแบบนี้ยังไงเพื่อนโอ้โหยังดียังแรกได้มา2ตัวครับ แล้วงัดไปหนึ่งทีครับเก็บ Murad มาได้ ก็น่าจะจบบ้านได้หรือเปล่าเพื่อนแต่เราไม่มีตัวตีป้อมครับจังหวะนี้ยังไงครับ เรางัดเบ้าด้วยครับ แล้วมังกรเข้าแบบนี้ก็ป้อมจะแตกหรือเปล่าเพื่อนกันกันให้ดีครับ แล้ว ulti ไปครับโอ้โหแล้วเกือบตายครับ damage ทูเลนไม่ธรรมดาแล้วโดนดึงแบบนี้ก็เรียบร้อยครับป้อมไม่แตกด้วย นี่ครับไม่มีตัวตีป้อมจะจบได้แต่จบไม่ได้สักทีครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเลือสี่ตัวแบบนี้ก็น่าจะจบได้หรือเปล่าแล้ว Murad ป่าเช็คแบบนี้ก็เกือบตายครับ Krixi เกือบล่นนะครับจังหวะนี้เกือบวูบอยู่ในป่าครับ แล้วเพื่อนเราเข้าไปจังหวะนี้ยังไงครับเพื่อน skill หนึ่งไปเพื่อนหนึ่งทีครับเราเก็บมาได้ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตาย3แล้วครับ น่าจะจบได้ไม่มีปัญหาครับรอบนี้ ทีมเราเหลือ4ครับ skill หนึ่งไป แล้วเรียบร้อยครับจบบ้านได้เป็นที่เรียบร้อย ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมจนจบ ถ้ารับชมคลิปนี้จนจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับ ช่วยกดติดตามให้ถึง 1,000 ผู้ติดตามไวๆครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนครับ กดเป็นตรงปุ่มกระดิ่งแล้วกดอันบนสุด เพื่อเวลาผมลงคลิปพี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะครับ ก็ได้มาอีก1ดาวครับ นี่ครับได้ MVP ด้วยครับ ได้บัตรเพิ่มดาวไป1ดวง ก็มาดูสกอร์เกมนี้กันครับว่าเรา kill ไปกี่ตัว สำหรับเกมนี้ก็ kill ไป 5 ตาย 1 ช่วย 17 นะครับ เซต item ก็เซต item แนะนำทั่วไปเลย แล้วแต่เราจะเลือกปรับใช้ในแต่ละเกมนะครับ มาดู damage เกมนี้ครับทำไป 28.0% ครับ ก็มากที่สุดในทีมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ